นิยายเล่มที่ แปด ของอากาธาคริสตี้ที่ผมอยากพูดถึงก็คือ The เอ บี ซี Murder นะครับมาพูดถึงพล็อตก่อนนิดนึงนะครับนิยายเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างแปลกจากนิยายสืบสวนสอบสวนเออคูเปโรเรื่องอื่นๆ ตรงที่ฆาตกรในนิยายเล่มนี้เนี่ยเป็นฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าต่อเนื่องนะครับในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆ ก็มีคนที่ชื่อและนามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว A เนี่ยถูกฆ่า แล้วก็ตามด้วยคนที่ชื่อและนามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว B ถูกฆ่า แล้วก็ต่อมาตัว C แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกคนในนี้เนี่ย A B C D เนี่ยไม่มีใครเกี่ยวข้องกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าฆาตกรเนี่ยก็น่าจะเป็นคนนอกหรือว่าเป็นคนฆาตกรโรคจิตสักคนหนึ่งบอกก่อนนะครับผมอ่านนิยายเรื่องนี้เรื่องแรกเนี่ยไม่ใช่ผ่านคริสตี้นะครับแต่ผ่านโคนันนะครับการ์ตูนโคนันนี่แหละมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่คนเขียนเนี่ยเอายามาโกโจเนี่ยเอาพล็อตของคริสตี้เนี่ยมาใช้เลย ซึ่งก็เขียนได้สนุกนะครับเอาจริงผมคิดว่าสนุกกว่าเวอร์ชันคริสตี้อีก อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่านักเขียนญี่ปุ่นหรือว่าขนบวรรณกรรมแนว J Horror แนว J Mystery เนี่ยค่อนข้างเขียนเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตหรือฆาตกรฆ่าต่อเนื่อง ได้ดีกว่านักเขียนตะวันตกที่จะเป็นเน้นพวกฆาตกรปริศนาอะไรแบบนี้แทนนะครับ อันนี้คือนิยายสืบสวนสอบสวนที่มี setting เป็นกรุงเทพประเทศไทยช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนกึ่งประวัติศาสตร์ ตอนนี้ตีพิมพ์ออกมาเป็นครั้งที่สองนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วย ขอบคุณครับ